สวัสดีครับ วันนี้ครัวนายเหมรจะออก ครัวสัญจรนะครับ วันนี้จะมียูทูบเบอร์ตัวน้อย จะมาช่วยงานเรานะครับ ยูทูบเบอร์ต้นกล้าครับผม เดี๋ยววันนี้จะให้เมนู น้ำยาขนมจีน เดี๋ยวจะให้เชฟต้นกล้าลง ลงมือทำให้พวกเราดูนะครับ จัดไปเลย
อุ้ยเดี๋ยว อ่ะ
อันแรกเราก็ต้องใส่เกลือก่อน
เอาใส่
ใส่ลงไป แล้วก็วัตถุดิบ มีกระเทียมหอม ข่าแล้วก็พริก กระชายตะไคร้ ใส่ลงไป หกหกหกแล้ว ไว้นะครับ รอให้มันเปื่อยก่อน ปิดเอาไว้ พอได้เวลาตำแล้วครับ
เนื้ออ่างไก่
ใส่พริกลงไปก่อน
ใช้มือใช้ช้อนสิ
โอเคมีคนหยิบอันนี้ให้
ได้เจ็ดจ้ะ เจ็ดนี่
ใส่หมดทุกอย่างเลย
เห็น
ระวังเข้าตานะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ใส่นี่ลงไป นี่คือน้ำที่ได้จากเครื่องปรุง ใส่ลงไป เอาไว้น้ำไหล ต้องรอต้องรอ
อันนี้น้ำตาล โอ้ย นั่น น้ำตาล แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมาชิมแล้วก็ปรุง เรื่อยๆว่าขาดเหลืออะไร
นายเหมรกำลังปรุงอยู่
ข้นกำลังดีครับ โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็คือได้เวลาชิมแล้วครับ ฝีมือของนายเหมรกับเชฟต้นกล้า
แม่ของหนูล่ะ
เอา ลุยเลย ไง
อร่อย
เจ็ดสิบสามสิบ คลิปนี้ดัง <laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ